สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ผมกาสิมา รีวิวการประกอบ กระบอกใส่ปุ๋ยนะครับได้ที่พี่น้องได้สร้างไปแล้ว ประกอบบ่ได้ เนาะครับเนาะว่าประกอบแบบไหนสงสัยในการประกอบเนี่ยครับ นี่ผมกสิมารีวิวผมเบิ่ง เนาะครับเนาะอ่ะเริ่มต้นที่ได้ไปแกะกล่องออกมาแล้วก็สิได้รูปแบบแบบนี้แหละครับ อ่า แล้วกระบอกที่ส่งไปให้นะ รูปแบบแบบนี้แล้วก็จอบ จอบของพี่น้องนะครับเด้อด้ามนี่ที่เป็นหกหุนนะครับ ที่ผมเฮ็ดไปให้นะ ด้ามจอบของพี่น้องจะเป็นหกหุนเพราะว่าผมใช้เหล็กนิ้วสวมไปให้นะครับ ถ้ามันเป็นถ้าตัวนี้ด้ามจอบของพี่น้องบ่เป็นหกหุนให้พี่น้องแกะ ตรงปอกที่ผมเชื่อมไปนิ้วนึงนี่ ออกเด้อครับเด้อ นะมองนะ ตัวที่เป็นกระบอกซุปนะตัวน้อยนะครับ แกะออก เอามาเบิ่งตัวถ้าเป็นหกหุนอยู่แล้วก็ประกอบเลยครับ ประกอบมาเลยครับอ่า สวมเข้าไปกับด้ามจอบแล้วครับเด้อปอกน้อยนี่สวมเข้าไปกับด้ามจอบ สวมลงไปเลยครับผม ไปผมว่าหัวข้างล่างนี่จะไปส้นกับบ่า บ่าจอบพอดีนะครับเด้อ เชื่อมเชื่อมด้านในนะครับ หัวมันถึงสิบ่ยาวเวลาเชื่อมขาตัวเนี้ย นี่จะด้านหน้าหน้าในของของจอบด้วยครับนะ เชื่อมสองด้านเนี่ยติดกัน แล้วก็เว้นระยะ ด้านข้างนี่ระหว่าง พี วี ซี กับหัวจอบเนี่ย เว้นระยะไว้จักหน่อยนะครับเด้อให้มันแล่นออกในเขาได้ง่ายๆเนี่ย น้องอย่าไปอย่าให้มันไปติดนะครับเนี่ยแต่มันติดหัวจอบก็เจียหัวจอบออกเด้อครับเด้อ เจียหัวจอบออกให้มีช่องว่าง เพื่อให้แป๊บหนึ่งมันวิ่งได้ วิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ เพราะว่าจอบด้ามจอบต้องเป็นหกหุนครับที่ผมเฮ็ดอยู่นะ ที่เฮ็ดด้ามจอบผมเฮ็ดหกหุนนะครับเด้อ บอกเนี่ยก็จะเป็นนิ้วหนึ่งพอดีมันจะสวมกันพอดีครับ มันจะแน่นพอดี โดยที่เฮาสิบ่ต้องเชื่อมด้านหลังนะครับ ที่ ที่ส่งกระบอกไปให้นะ ไปพี่น้องก็ไปเชื่อมเอา ด้านหน้านะครับจะไปเชื่อมด้านหลังเด้อ อย่าไปใส่ด้านหลังจอบจังซี่นะครับ แต่ถ้ายังซี่ข้อตัวข้างล่างนี่มันสิยาวโพดนะครับ มันจิตเตลิดหลุม แล้วบัดนี้ตรงหัวนี่มันจะส้นดินก่อน มันจะส้นดินก่อนแล้วบัดนี้ มันสิขุดบ่สะดวกให้พี่น้องเชื่อมด้านเนี่ยด้านในนี่เอา ด้านในของจอบนี่แหละครับ เนี่ย มันจะพอดีครับเนี่ยระหว่างหัว หัวกับจอบ มันจะระยะมันจะพอดีกัน เวลาเราขุดเราดึงมาหมองปุ๋ยไหลลงหลุมมันจะพอดีนะครับเด้อ อ่ะมาเบิ่งแล้วครับ นี่ผมจะเชื่อมให้เบิ่งนะครับเด้อ เชื่อมก็บ่ต้องเชื่อมหลายหรอกครับ เชื่อมเฉพาะมันอยู่กับพ่อแล้ว เอาครับ บ่ต้องเชื่อมถึงขนาดว่าต้องให้มันขาดมันหยังดอก โอ้ไฟผมก็บ่ค่อยดีครับเนี่ยเมื่อฝนตกเมื่อคืนนี่ เอาก็ตั้งระยะให้ได้ความห่างให้ได้แล้วครับเด้อความห่างของ นะระหว่าง พี วี ซี กับหัวจอบนี่ให้มันห่างสัก สักนิดนึง เพื่อให้มันวิ่งออกวิ่งเข้าสะดวก พี่น้องก็เชื่อมเลยครับเด้อนี่เชื่อม ด้านในของจอบเลย อ่า เชื่อมสองด้านนะครับสองด้าน สองด้านนี้นะครับเด้อระวังขามันนะจะได้อยู่ได้ ใช่ผมมันกระตุกด้วยครับเด้อ นะครับเชื่อมขานั่นเราก็เชื่อมขานี่ครับผม มันมาตรงนะพี่น้องดัดเอาเด้อครับเด้อ เพื่อเพื่อไปมันว่าขาที่เพื่อไปให้เงาอยู่ครับ เก็บงานพอครับ ด้านตัวนี้คือบอกไปมันไปไหน <coughs> ถ้ามันบิดแปลงท่านไงพี่น้องดัดกลับขึ้นมานะครับเด้อ อันเล็กตัวเนี้ยกลับขึ้นมา มันตรง เวลาเรากาปุ๋ยมันจะได้พอดีแล้วครับ แต่บ่ดัดมัน นั่นเนี่ย เนี่ย เออว่าเชื่อมแล้วพี่น้องก็ลองดึงเบิ่งเด้อครับเด้อ ว่ามันสะดวกบ่มันมอนบ่ครับเนี่ยมันก็แก้ไข แต่มันบ่มอนแต่ว่ามันก็มอนอยู่หรอกครับ เพราะ พี วี ซี ก็หลวมอยู่ว่าแต่จะให้ มองหัวจอบนี่มันมันส้นกับ พี วี ซี มันก็วิ่งไปวิ่งมาง่ายๆนะครับเนี่ย มันบ่ส้นกันครับ นะครับนี่ก็ต้องลองด้านนั้นเราก็เชื่อมด้านนี้เลย ได้ center กันแล้วกันเชื่อมนะครับ อ่าโอเคครับเชื่อมแค่พออยู่ก็โอเคแล้วครับ ครับ
เรียบร้อย
อันนี้ก็เป็นอันเสร็จครับมันนี่ก็ใช้ยาง ยางยืดที่ให้ ไปครับยางนั้นที่ที่หัดไปนะครับก่อนที่เชื่อมแกะแกะยางออกก่อนเด้อครับเด้อ ยางยืดสำหรับดึงนะมันมันจะโดนไฟแล้วมันก็สิ ขาดหรือเสียหายได้ครับ แต่แค่นี้ครับเป็นอันเสร็จครับผม ไอเชื่อมข้อสำคัญคือให้เชื่อมด้านในนะครับเด้อ เนี่ย เชื่อมขานี่กับด้านในจอบเด้อครับเด้อมันจะพอดีกับหลุมเวลาปุ๋ยลงครับแต่ถ้าไปใส่ด้านหลังมันจะกว้างออกไปครับแล้วมันนี่หัวมันก็ส้นดิน